สวัสดีครับทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับเจอเจอกันในช่วงสุดสัปดาห์นะครับวันนี้ศุกร์ที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับอ่ะทีมชาติผ่านไปแล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นมาเชียร์ในฟุตบอลลีกกันเหมือนเดิมค่ำคืนวันศุกร์ Friday Night มีลงเล่นกันทั้งบุนเดสลีกาลาลิกาสเปนแล้วก็ลีกเอิงฝรั่งเศสแต่ผมไปที่ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับเลือกเกมโอลิมปิกมาร์เซยเอ่อโอลิมปิกมาร์เซยกับลอริยองมาวิเคราะห์ฝากคอบอลนะครับ คู่นี้เล่นกันตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับอ่ะก่อนจะไปวิเคราะห์เหมือนเดิม แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า นะครับอย่าลืมเข้ามาเป็นเพื่อนกัน พูดคุยข่าวคราวฟุตบอลแล้วก็สอบถามทัศนะเข้ามาแชร์ทัศนะกันได้นะครับ แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า มาเช็คความพร้อมของทั้งคู่นะครับเกมนี้จะเป็นเกมที่สี่ของทั้งสองทีมนะครับมาร์เซยเจ้าถิ่นรั้งอันดับที่สิบอยู่สามแต้มลอริยองก็มีสามแต้มนะครับนะสามเกมที่ผ่านมาชนะหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองเกมทั้งคู่ นัดที่ผ่านมานะครับมาร์เซยก็เจองานหนักหน่อยครับบุกไปแพ้ลียงก่อนจะเบรกทีมชาติแพ้ไปศูนย์หนึ่งส่วนลอริยองเปิดบ้านโดนลิวบุกมาถล่มยับเลยครับหนึ่งประตูต่อสี่คู่นี้เคยเจอกันเมื่อสองปีที่แล้วนะครับลอริยองเนี่ยเพิ่งขึ้นมาจากลีกเดอร์นะเป็นแชมป์ลีกเดอร์ก็เจอกันเมื่อ สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ มาร์เซยชนะลอริยองไปกลับเลยนะครับเล่นในบ้านกด สามหนึ่ง บุกไปเยือนก็ชนะ สี่สอง มาวันนี้ด้วยชื่อชั้นก็ยังมองว่าโอลิมปิกมาร์เซยเนื้อตัวดีกว่านะครับมีกรีนวูดโอบาเมยองมีอเมตตาโอเล่นะมิดฟิลด์ก็จะมีทั้งทางด้านฮอยเบียนักเตะอย่างชิมูชิเวอาก็โดนยืมตัวไปจากยูเวนตุสก็น่าจะมีชื่อในเกมนี้นะครับรวมไปถึงโกเมสพวกนี้อยู่หมดแนวรับเป็นจแมงปาวามีอาร์เกสประตูเป็นลูลี่นะครับก็มองแล้วการเล่นในบ้านแล้วก็ชื่อชั้นของนักเตะดีกว่าแล้วที่สำคัญเนี่ยเปิด หัวลิกเออลิกเอิงมาสามเกมแพ้ไปถึงสองวันนี้มาร์เซยต้องเอาครับแล้วผมเชื่อว่าน่าจะชนะได้แบบสบายๆคู่นี้เลือกไม่ยากครับเชื่อว่าโอลิมปิกมาร์เซยน่าจะเดินหน้าบุกอ่ะใส่ลอริยอง ก็สกอร์แรกมาเร็วน่าจะไหลครับคู่นี้เชียร์เจ้าบ้านมาร์เซยครับน่าจะเข้าวินแบบสบายๆส่วนอีกคู่หนึ่งนี่ผมไปที่ฟุตบอลโปรตุเกสนะครับเบนฟิก้าอันดับสี่เจอกับทางด้านซาตาคาร่าอันดับที่สิบเบนฟิก้าเล่นในบ้านดุดันอยู่นะครับถ้าไม่เจอทีมใหญ่อย่างพวกลิสบอนอย่างทางด้าน ทีม อย่าง เอฟ ซี ปอร์โต้เนี่ยวันนี้เจอทีมรองบอลชื่อว่าเบนฟิก้าก็น่าจะชนะได้แบบสบายๆเช่นกันนะครับค่ำคืนวันศุกร์เชียร์เจ้าบ้านทั้งสองทีมเลยนะครับลีกเอิงฝรั่งเศสชอบโอลิมปิกมาร์เซยแล้วก็ในส่วนของฟุตบอลโปรตุเกสชอบเบนฟิก้านะครับขอบอลแฟนบอลอย่าลืมพูดคุยกันเพิ่มเติมนะครับ แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า ตามหน้าจอเลยวันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ